สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้าบ่ค่อยสำบายปานใดเนาะพี่น้องเนาะเสียงก็คันๆคอเว้าหลายแหน่บ่ได้เนาะจ้ะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางนี้เป็นแนวทางสรุป2ตัวล่างของอาจารย์เอกนักคำนวณงวดที่แล้วเพิ่นให้2ตัวล่างพี่น้องจ๋าแต่ขึ้นบนเนาะจ้าจุดเน้นเพิ่นพร้อมเนาะพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้4ชุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะ38 39 68และ69 4ชุดเน้นว่าซั่นระวังขึ้นบนนำเด้อนะพี่น้องตัวกันเพิ่นคือ41และ46เนาะจ้ะ จากแนวทางอาจารย์เอกนักคำนวณเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าแต้มล่าง งวดที่แล้วแต้ม6ว่าซั่นพี่น้องจ้า แต้ม2ตัวบนเนาะพี่น้องบ่ได้รวมเนาะค่ะงวดนี้แต้ม4ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ แต้ม4เป็น2ตัวบนเพิ่นเนาะจ้าเนาะจากแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะพี่น้อง มักกะหาเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต้ม4อยู่ที่ไหนเอ่ยว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฟันธงล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นให้มาหา995ตัวเดียวเน้นๆเนาะจ้าตัวกันก็คือ85 86 78 87และ8 79เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่างว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเข้า71ได้พี่น้อง4คู่ อย่าลืมค่ะพี่น้อง51 61 53และ63มักกระจวดน้ำเพิ่นให้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอากาศบ้านนอกเฮากลางคืนเย็นเนาะค่ะกลางวันนี่โคตรร้อนเลยพี่น้องบ่แม่นร้อนธรรมดาร้อนแบบโคตรๆเลยเนาะค่ะ อากาศเปลี่ยนไม่สบายเนาะค่ะพี่น้อง บ่สบายมา 2-3 มื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์เนาะจ้าชุดกล่องของขวัญเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข้า60เนาะจ้าให้60ออก06เนาะค่ะเนาะ งวดนี้73 72 74 53 52 54 63 62และ64เลขตารางเพิ่นมีอยู่7 5 6 3 2 4เนาะค่ะลองเอาไปจับเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันพี่น้องมีตัวใดยืนข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างหรือข้างบนเนาะจ้ะมาได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะเอาจับยืนใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าบ่ได้ตอบคอมเมนต์บ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวก็จะไปไล่ตอบทีหลังเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะเน้นล่างกันบนจากแนวทางของแอดชายกูลงวดที่แล้วมาทั้งล่างทั้งบนเนาะจ้า อันนี้เพิ่นเน้นล่างกันบนเนาะจ้าเพิ่นอยู่ที่06 04 07 56 54 57 66 64และ67เนาะจ้า เว้าดูบ่ได้พี่น้องไอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์โกยบานไหลเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่นบนอยู่ที่8และ9นะจ๊ะ49 59 48และ58 2ตัวบนนะจ๊ะ3ตัวบนอยู่ที่649 749 849เนาะจ้ะข้างล่างเด่น3กับ4เนาะพี่น้องเนาะ45 49 35 37ตัวรองเพิ่นแคปหน้าจอชุดเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะค่ะเนาะ ลองข้อไว้เนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะขอเวลาอมฮ้อนแป๊บหนึ่งพี่น้องกันเว้าดูไอเนาะค่ะ ใจเย็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะอมฮ้อนแป๊บหนึ่ง ไอเนาะค่ะมักไอแต่อมฮ้อนจังบ่ไอเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเน้นร้อยบนว่าซั่น อำนาจเลขเด็ดเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า8ว่าซั่นร้อยบนว่าซั่นเนาะจ้ะดับบนอยู่ที่471เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางอำนาจเลขเด็ดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสร้างคนกี่ตัวเด้อพี่น้องแนวทางบนเพิ่นเนาะจ้ะบนล่างว่าซั่น บนเด่น3กับ8ฟัน8เนาะพี่น้องเนาะ80 83 85 87 88ล่อง30 33 35 37และ38เนาะจ้ะแนวทางเท่านั้นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าขอให้มามีโชคเด้อว่าซั่น จากแนวทาง2ตัวบนล่างสร้างคนกี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแนวทางบนเพิ่นฟัน8เนาะค่ะพี่น้องหาแนวมาใส่8เพิ่นก็ได้เนาะจ้ะ89พี่น้องแกไปตีฟันให้ก็ได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยจ้าอันนี้ไม่ได้อ่านให้เนาะค่ะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้าจากแนวทางอาจารย์ณภัทร แจ่มจรัสศรีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปล่างยายผาบอกว่าข้างล่างเด่น1เนาะจ้ะ13กับ14ร่อง10กับ16ยายไปสีก็มัก10ดับล่างเพื่อนอยู่ที่2570ว่าสั่นแต่โอ้ย มัก10คือดับ0เนาะแม่ใหญ่เนาะแม่ใหญ่ผาเพิ่นให้เด่น1ล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนยายผาบั่น ยายผาแล้วบอกว่าเด่น 4 เด้พี่น้อง คู่โต๊ดบนยายผาอยู่ที่ 40 และ 41 40 มา ถ้า 40 มาเป็น 6 064 เนาะจ้ะเนาะ 41 มา 164 174 และ 194 ว่าซั่น จากแนวทางยายผาเนาะค่ะ ยายผาแล้วมัก 41 กับ 40 เท่านั้น แนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะ จากแนวทางยายผาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบน อันสูตรนี้เข้าทุกงวดเด้พี่น้อง ยายไพลงให้ซุงวดเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 0 เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 012 10 บนเท่านั้นพี่น้อง 10 หน่วยบน 012 เข้าซุงวดค่ะ แนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆ น้อง อันนี้แนวทางเด่นล่างเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วมา 71 เนาะจ้ะ งวดนี้แล้วให้มา 41 40 41 42 00 01 02 90 91 และ 92 ตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ มากระจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่างแอดกัปตันว่าซั่น 10 ล่างอยู่ที่ 4 และ 5 ว่าซั่น เอามักตัวใดกระจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดราชนก สรุปของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า 74 กับ 14 ฟัน 74 ตัวเดียวเน้นๆ เอามากระจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางร้อยบนแอดปูเนาะจ้า งวดที่แล้วให้ 3 กับ 9 มา 9 เนาะจ้า งวดนี้แอดปูบอกว่าร้อยบน 2 กับ 9 ว่าซั่น มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิด พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า